Let's go!
สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับ ผ้าไหมยายเทพเช่นเคยนะคะ วันๆก็จะง่วนอยู่แต่กับผ้าไหมนะคะเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับ ยายเทพใน รูปแบบของเสื้อคอจีนเนาะ บางคนเขาก็เรียกคอตั้งคนก็เรียกคอจีนนะคะเป็นผ้าไหม ลายในตัวเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ผ่าหน้าชายโค้งนะคะ เจ้าเดิมเนาะค่ะเจ้าของเสื้อเจ้าเดิมตัวเล็กกระทัดรัด ผ้าเข้ามาลายสวยนะคะลายคลาสสิก ตัวนี้จะเป็น ลายสีดำอยู่ตรง สาบพอดีเนาะก็จะมองไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่ แต่จริงๆเขาสวยมากเลยค่ะ เสื้อตัวนี้ สวยทุกตัวเนาะ เสื้อ3ตัวจะไหมคนละเนื้อนะคะ ตัวนี้จะเนื้อบาง ใส่สบาย เป็นลายของเขามาแบบนี้เลยนะคะแค่เรามาออกแบบให้สวยเก๋เนาะค่ะก็ไม่มีอะไรมากเนาะตัวนี้ ผ่าหน้าชายโค้ง ชายหน้าโค้งแล้วก็คอ ตั้งคอจีน ด้านข้างก็จะ เอวคอดเอวกิ่วเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ให้เพื่อนๆชม ก็ติชมได้ค่ะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ คอจะพอดีพอดีเนาะลูกค้าบอกใส่สบายไม่เทอะทะ ก็จะ ลูกค้าก็จะบอกว่าให้เก็บไว้เลยนะแพทเทิร์นปกอันนี้เราชอบใส่ดี <laughs> ประมาณนี้เนาะค่ะ ข้างหลังก็ต่อชิ้นเช่นเดิมเนาะจะได้เข้าเชฟ แล้วเวลาฟิตเวลาหลวมเราก็จะ มีพื้นที่ จัดการเนาะเวลาเราตัดเราจะเผื่อผ้าข้างในไว้เนาะ เผื่อไว้พอสวยงามเผื่อลูกค้าอวบขึ้นจะได้มีพื้นที่ในการแก้ไขเนาะ อีกเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าติดใจก็คือเราเผื่อผ้าไว้ในอนาคตเนาะ เผื่อผ้าไว้ที่ตะเข็บข้าง ค่ะก็จะประมาณนี้ อยากให้เห็นตอน ก่อนโควิดเนาะค่ะตั้งแต่โควิดมานี่แหละ ถึงได้มาทำ YouTube เนาะค่ะแต่ก่อนก็มัวแต่ทำงานไม่ได้โฆษณาไม่ได้พรีเซนต์อะไรก็มีแต่ลูกค้าใช้ปากต่อปากเนาะค่ะ แต่พอช่วงโควิดแล้ว ถึงได้หันมาทำ YouTube แล้วก็ว่างด้วย <laughs> งานก็ น้อยลงจากแต่ก่อนเนาะถ้าเป็นแต่ก่อนก็คงจะสนุกในการทำมากๆเลยเพราะว่า มีหลากหลายมากเลยลูกค้าก็สนุกในการแต่งตัวออกงานเนาะค่ะ เราก็สนุกในการทำ บางทีเขาก็ไปกินเลี้ยงงานแต่งงานบุญอะไรก็ว่าไปเนาะทุกเทศกาลงานเราจะต้องมีงานเข้ามาเรื่อยๆ อาจจะใส่เข้าพรรษาออกพรรษาหน้ากฐินอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็งานแต่งงาน สารพัดงานเนาะ ลูกค้าบางคนก็จะชอบผ้าแก้ว ก็เลิศหรูเหมือนกันใส่ไปกินเลี้ยงโรงแรมใหญ่ๆเนาะโรงแรมแชงกรีล่าอะไรนี่ก็ ทำกันทั้งคืนบางทีไม่เสร็จก็เราก็ไม่เลิกเนาะค่ะสมัยก่อน ลูกค้าบางทีจะใส่ตี 5เขาก็มารับชุดตอนตี 2ก็มีค่ะ <laughs> สุดยอดมาก อันนี้ก็เล่าไปเรื่อยเนาะค่ะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ เพราะว่าส่วนใหญ่ จะไม่ค่อยได้คุยอะไรเนาะนอกจาก ใส่ใจอยู่แต่กับงานเนาะค่ะ ต่างกระดุมก็จะประมาณนี้เนาะ สวมใส่สบาย กระดุมเจาะ กระดุมก็แล้วแต่เนาะลูกค้าระบุมา เขา ต้องการแบบไหนเขาก็บอก แจ้งให้เรารู้เนาะ บางคนก็ชอบหรูๆบางคนก็เอาเรียบๆนะไม่ต้องหรูมาก บางคนก็เลิศเท่าไหร่ยิ่งดีจัดเลยอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วแต่ช่าง นี่ก็ ประมาณนี้เนาะค่ะ ชายโค้งน่ารักน่ารักนะคะ หุ่นก็สีกลืนกันเนาะจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ โอเคพอไปไหมแสงก็ยิ่งไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่เนาะค่ะ เป็นชายโค้ง ด้านหน้าเนาะ ยายเทพก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะถ่าย เวียนหัวหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆมี ข้อสงสัยหรือว่า คุยกัน ใต้คลิปได้เลยนะคะ ยายเทพก็พูดไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะ <laughs> ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้พูดเนาะค่ะ ทำงานก็ใช้สมาธิ ในการทำงานก็จะไม่ค่อยได้ พูดเท่าไหร่ก็จะคุยน้อยเนาะ จิตใจก็จดจ่ออยู่แต่กับงาน ทำไงงานเราจะออกมาสวย ถูกใจลูกค้าเนาะ บางทีก็อยากให้ลูกค้าติบ้างนะอะไรเงี้ยลูกค้าก็มีแต่ชมมีแต่ชอบถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะเป็นกำลังใจของช่าง เห็นลูกค้าใส่แล้วสวยถูกใจเราก็ ชอบใจเนาะค่ะ ชอบใจภูมิใจเนาะทำให้ ลูกค้าสวยขึ้นใน การออกงานแต่ละงานเนาะค่ะ ในการทำงานก็ได้ใส่ชุดสวยๆแต่ช่างไม่ได้สวยแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ